มาเบิ่งเมนูเด็ดครับ เมนูเด็ดอีกแล้วครับ นี่ เมนูบ้านๆเฮาอีกแล้วครับ ขั่วหนูอีกแล้วมื้อนี้ กินจั่งใดก็บ่เบื่อครับขั่วหนูนี่ เด็ดอีหลีครับเนี่ย ตักน้ำแป๊บนึง หยอดน้ำแป๊บนึง หยอดน้ำนิดหน่อยเข้าไป เอาบาด ปล่อยมันออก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 ไว้นี่ละบาดเนี่ย ไป รอชมครับ เรียบร้อยครับผมบาดเนี่ย เมนูเด็ดอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขั่วหนูอีกแล้วครับผมแซ่บๆอีกแล้วครับ บรรยากาศ ขั่วหนูเขากับบรรยากาศขนาดได้นี่ ดนๆได้กินเทื่อครับผม แซ่บๆน้ำกันครับ มากินข้าวนำกันครับ มีปู มีปลาทู นี่เมนูเด็ดขั่วหนู น้ำพริกกะปิ น้ำพริกแก้วแตงโมยังโอ้เยอะแยะครับกับข้าว อืม
จ้าหวัดดีจ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
กินข้าวเนาะอันเนาะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมนะครับกินของกันครับนี่ข้าวแลงครับ
ครับผมกินข้าวข้าวแลงเฮาบายกับข้าวเยอะแยะเลยเนาะอันเนาะมื้อนี้เนาะ
อยู่บ้านครับแม่นครับมีแต่แนวแซ่บๆครับอยู่บ้านพี่สิงห์ครับผม
ครับ
บ้านเกิดพี่สิงห์ครับนี่
อืมนี่มีแต่เทั้งปูเทั้งโอ้แต่ก็มักขั่วหนูละไอ้เนาะ
อยู่ ครับผม แม่นครับก็ต้องบอกพี่สิงห์เราเฮ็ดกินให้กินดีครับแซ่บอยู่มื้อนั้น
<laughs> ครับ
มื้อนั้นมื้อไปกินข้าวดาวมื้อนั้นก็แซ่บครับ
ครับ
ครับพี่น้องพี่สิงห์ขัวสู่กินตอนนี้ก็ได้มาอีกก็เลยเอามานำเขาเจ้านะครับนี่
อืม ครับมาขั่วอีก
มาขัวอีก แต่มื้อแลงก็สิมีอีกเมนูเนาะพี่สิงห์
แม่นครับผม
ที่สิเป็นย่าง
เดี๋ยวมื้อแลงสิไปย่างกินเล่นเฮาย่างกลางเต็นท์เฮา
ครับผม ครับผม
ครับเอากินข้าวอันกิน
ครับผม
สวัสดีครับกินข้าวนำกันครับ โอ้ย กรุบๆเนาะอันเนาะ นี่เบิ้งขั่วหนูนี่ เอากินกัน
ไป
แซ่บปะแซ่บพี่รสชาติ ใส่ได้เลย
อืม
แซ่บทั้งของ มันเด็กยังหน่อย
หอมเนาะขั่วหนูเนาะ
แซ่บแบบกะเพราเหรอ
นั่น
คนละ ทำคนละหน่วย
ฟองไว้ เฮ้ยน้ำของ
เจียวกะปิหน่อไม้
ว่าจะเอาไปกินข้าวกินกัน
มันที่กะปิเป็นไง
แซ่บเยอะ
หน้าตามันไม่สวยมันก็อร่อยนะ
หน้าตาไม่สวยแต่ก็อร่อย
ถึงหน้าตาจะไม่สวยแต่ก็อร่อย
นี่ น้อยๆนี่
มะเขือขาวนะมะเขือขาวก็กรอบ
เนาะ
กรอบแห้งเกลือแม่น่ะ
แซ่บมาก อร่อยมาก
ขนาดแม่บ่มีแขวแม่ยังยำได้
แซ่บทะลุมิติ
อืมพูดไอ้ เจ้าของวลีแซ่บทะลุมิติพูดอยู่กระท่อมบน
นอนดอกผู้เดียว
เดี๋ยวแบ่งเพื่อนมากินที่หลังนะเพื่อนกิน โซดาไฟอยู่
น้ำหมูกรไทยก็ได้
อืม เดี๋ยวกรอบอยู่อัน
มันหวานดี
หวานอยู่กรอบ
กรอบ
เกลือ
ขอข้าวขอข้าว กินเบิ้งที่กะปิ ไปไหน อืมแซ่บนะ
หน้าตาไม่สวยก็อร่อยนะ
อืม
พ่อมันสิได้บอกกันอืม อืม นั่นแหละมันก็กินสาม
คือปกติเขาก็ปลาทู
บ่คงกินดอก
กินเยอะอืม
คือสุดยอดดอก มันคือแมวว่ะ เพิ่มไปแมว
เมื่อนี้เรากินไปสะอยู่
อืม
เลยแป๊บเดียว แมวเอาไปกิน
ไข่มันเนี่ย เอาดังไม่เสีย
ลองปูบ้าง
คือก็ ปูนั่ง
ปูไข่ด้วยนะ
แต่ว่าก็เนื้อมันหลายหลายดีเลย พอพันจะกินเลย
กินรสปูนั่น
แต่ของกินว่าเน่าดอกหอมแซ่บ
มันเอาเนาะ
อืม
พอบอกมันมักปานนี้
แต่นี่ไข่มันเด้
พอจะกินพอจะกินมันเนื้อหลาย
ไข่อ้อม เห็นไหม
พ่อก็บ่ค่อยมักปานใด
ไข่เน้นๆอะไรยัง
กินได้แต่ปลาหมึก
ไข่มัน
นี่จะไข่ เต็มกระดองอยู่ ไข่
เขาแข็งแซ่บขนาดนี้
ผู้เฒ่าเรื่องสั่นละ
หนังง่ายเนาะ
แดง
หนังง่าย
มาญาติเบิ้ง
หัวหมูก็แซ่บแซ่บ
อืม
ไข่เน้นๆได้ไหมบางอันจะโตบ่ละโอ้อันบางอัน
อืม
บางมอจะโตบ่ละ
อืม
ฝุ่นดีนี่ฝุ่นแม่นบ่
อืม
ไม่ฝุ่นก็มี
กับปูกินมาเลยมันบ่กิน
อืม
บ่ถือกันนะครับปู
ว่า
โอ้
กินหลายกับส่วนท้องเปิดอาหารทะเลนี่
อืม
บ่ถือกันกับอาหารทะเล กินกับส่วนท้องอย่าอาเจียน
อืม
ผม
แสดงว่าร้านนี้แพ้อาหารทะเลอ่ะ
นี่ครับ
อืม
โอ้
นี่ไข่ของเขาอยู่ดี
แซ่บอาหารทะเล
อืม
อืม
แต่แกะจากกระดองมันน่ะ
อืม เต็มเลยคุณนะไม่ใช่ไข่เลยเต็มกระดองเลย
โอ้แซ่บขนาดด้วยคุณเลย
อืมแซ่บไปกิน
แต่ก่อนผมบ่กิน
แซ่บบ่คนนู้นมาแซ่บไปอีกมา
อืมใช่ค่ะเราแซ่บ
มันใช่แต่ ก็เฮ็ดอะไรกิน
แซ่บแล้วถามอันเบิ่งแซ่บบ่แซ่บเนาะอันเนาะ คนหนูนี่มันที่หนึ่งเลยนี่
ตั้งแต่กิน
บ่ได้กินโดนน้ำ
อาหารพื้นบ้าน
แม่น
ไปมา แมวบ่
ทำไมเป็นอะไรต่าง
บ้างมาละ
นี่เป็นอะไรไกลกัน
เอาไก่
ตัวนี้มาตัวนี้ แม่แม่มึงคอยกันเด้อมึงจะไปกินของหลาน
อืม ก็ลงเข้าไปคอกแล้ว
แม่เขียนเลย
ตัวนี้มันก็ขอคอกนะ ลูกปลาอิ่มหรือเปล่า
น้ำ กะทิน้ำ
มันหิวมาเลย
อีหลาอิ่มแล้วนะ เออ อิ่มแล้ว ไข่มันนะ
ลองกินเลย
เอา
หิว
โอ้ยในในท้องเต็มอยู่
อืม
อันนี้ของเขาอยู่
พออยาก
นี่คือไข่เลย
อันนี้บอกใครอยู่นั่น อืม บอก
อืมอืมอืมไปนี่
อืมบอกให้ฉันมีเปลี่ยนใจ สุดยอด
ปูไข่
ไข่เน้น
ไข่เต็มท้องครับ เด็ดเด็ดแซ่บครับ
น้ำจิ้มบางอย่างน้ำจิ้ม
จิ้มกับใสพวก เดี๋ยวจะแซ่บอยู่
นี่นะ ขอบคุณ
ๆนั่งกันหนักหนัก
พอ
ก็จะเกิด
โอ้โหของน้อยจะถูก ของน้อยแท้อิ่มกันมาแล้ว นะเขาไม่ตัวนี้
อืม เขาถามหา
เอาใหม่
เขาก็เลยจัดให้
แต่แต่แต่โอ้ จำปีปีได้
จัดให้พ่อเต็มที่เลย
ทำไมมันผสมบ่ได้ล้าง บ่ได้ต้ม
อืม
ผสมบ่
บอก
ไม่ต้มไม่ให้บ่จืดเด้
ก็จืดอยู่นะ
หืม
ก็จืดอยู่
ไม่หนึ่งข้าวเดียว อืม บ่เรากินมันส้มอ่ะ นวลคือบอะไรไกลในนวล ผมนวลมาอะไรไม่ได้คุบคอเลย น้องเป่าปล่อยให้เสือเอาน้ำบ่เอามีดบ่ นี่ยี่ยาบ่ลูกกินนี่บ่ไข่ปู
อ่าฮะ
อืม
ข้าข้อบ่
ไข่กับปูนะที่ข้าวโห
ครับแล้ว หลังฝาก
สู้ทอดครับ ก็น้ำพริกกะปิกับเขากันนะ
นี่คือของเนาะ เมื่อกินข้าวเที่ยงจะมันหิวพอได้แสบแห้ง
อืม บอกมันแซ่บอีแล้ว
เขาเริ่มเขาก็
จะเสียงหมด มันไปไหนล่ะมาเลย
โอ้ยได้เลยนี่คุณ
ข้าวแอด
เจ๊มโลที่ไหน
พูดพูด
กินข้าวกินข้าว
ครับเลยครับ
เออ
ป้าโถไม่ได้ไปไกลแค่
ไปเรียน
แล้วมาเฮ็ดหยัง ไปลูกไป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 บ้านมืดแล้ว
เขาไปเอาเข้าบ้านห้องให้
ไปมืดแล้วเร็ว
ใช่ละอีครูเพิ่นน่ะ อีแดนไหมครูนั่นดิ
ใครเฮ็ดหยังหรอ ไปมืดแล้วเร็ว
นั่นเปรี้ยวเปรี้ยวเขาว่านั่น
ขอบคุณครับ ไป ได้กินแรกเนาะ
โอ้ยหลายสิ่งหลายอย่าง <laughs> บอกว่าถือ อืม ก็ โจรโจรมาอีกแล้ว
จุดจุด
อืม อืมอืมเอามาเอาไว้ทำเลย
จุดโจด เอาเขาให้เพื่อนแน่เนี่ยเขาเมื่อแต่ละ
มาไหม
เออ กินให้มันอิ่มได้บ่แมัน
พอแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วพอแล้วพอแล้ว
หืม อิ่มมั้ย
กินให้กินให้
ครับอิ่มแล้ว
อืม
อิ่มเลยอย่าตัวเด้อ
อืมหัวหนู
พอแล้วข้าวเจ้า
เออ ให้อิ่มกินให้อิ่ม
แต่อยู่เฮือนยายบ่มีข้าวเหนียวเท่านั้นล่ะ
อืม
ยายบ่ได้กินข้าวเหนียว
อยู่นี่กินแล้ว กินแต่ข้าวเจ้า
อืม แต่พอคนขอนแก่นละตัวมันอยู่พี่กินแต่ข้าวเหนียวเอาข้าวเจ้าเนาะ
อืม
จิตอ่ะ
เออ แต่ก่อนกินแต่ข้าวเหนียวแล้วเนาะคนขอนแก่นเนาะ
ตักกินเลยขัวหนู กินเกมๆนะแซ่บ
นี่หิวข้าวบ่ลูกวะ อืมเดี๋ยวก่อน สิบ่เผ็ดบ่เนาะ อืมอืม
แล้วเขามีปลาทูนั่นเนี่ย
เด้
อันนี้ขากับผู้พอวงกินเลย
ให้น้องปอย มันมักทุบปอกๆกล้ามมันแหม ขามันไปจะไปกินไปกินมาได้บ้างครับ
โอ้เราบ่เนาะ นี่ยังไง อืมบ่บ่
เอาน้องปอย กินข้าวแล้วฝรั่ง กินเลย คือจะนั่งตะหม้อคือ
เอากับมันมันเต็ม
ทอดปลาทูเจียวกะปิ บอกว่าเบิด
หลายอย่าง
หัวหนู
อืม
เอาลูกเอา
นกกันพี่โอ้ บอก บอกว่าจะไปให้เอามา
ที่เราต้นมันอะไรได้ถาม
ฮะ
ฮะเห็นเอาต้นมันพ้นมาไปแล้วนั่งถามกันเลยว่า แล้วคนเลี้ยงแม่งละ
ไหนมันจะใส่บ่
อืมเฮ้ย
เผ็ดคือกันเด้อคือกะปิเลย
เผ็ดอยู่ น่าพริกขี้หนู
หืม
ว่าพริกขี้หนู
อืม
ของแท้เลย โอเค ขนาดมากินข้าวหน่อย
เผ็ด
ที่มันจงเลงคือมันขาดบะเขือพวง
อืม
ถ้ามีบะเขือพวงก็โอเคโปะเชะเนี่ย ถึงมันไม่สวยมันก็แซ่บคือเก่าเนาะ แซ่บไม่แซ่บก็เบิดอ่ะ
หุงหวานเนาะ
หวานปะ
อืม
ไม่ได้กินเลย
หวาน
ลูกนี้บ่ค่อยหวานเท่าลูก
อันเดียวกันนะ
หน่อยนึง
ฮะ
อันเดียวกัน
เดียวกัน
โอ้ลูกเล็กหวานเนาะ
อืม
นี่บ่ค่อยหวาน
ยำกรุบๆเลยว่าหนูน่ะ
เดี๋ยวพอดีมันนั่นของเรา
บ่แข็งมากนะ
เออหิวข้าว ไปกินข้าวเที่ยง
ลูกเลี้ยงมันจะที่จะตี ไม่ได้อุ้มมาเลี้ยงที่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
ที่แท้
เงื่อนไงจัด เงื่อนฝรั่ง พอมันจะค่อยให้เอาออกจากเงื่อนบ่ มันไม่ได้กินข้าวหลายมื้อเลยแมวแมว
จอยอองลง
อืมจอย
เกิดตั้งแต่มื้อเฮาเมื่อวานตัว
แรงเมื่อวาน
อืมเมื่อวานเขาออกไปเนาะ
อีตัวหูมันจอย
เห็นมันมันห้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเนี่ยหิว
โอ้ปลาทูหิว
อืม น้ำกับหัวปลาทูนั่น อร่อย จะข้ามมันก็ขัวหนูนี่
เวลาเขาแม่ได้
กินเนี่ยแซ่บ
แซ่บแซ่บแจ่วกะปิ มันโดนได้กินเนาะ มันแซ่บ พอ เดี๋ยวไม่โมก
อร่อยอร่อย
หกโมง
เด้อน้องปอย
อิ่มอะนะ
เนี่ย
แค่น้ำ หุ่นก้อย
เกี่ยวพ่อ คนที่ฝากไว้โทรศัพท์
โทรศัพท์อีหยัง
หาพญายสีน้ำ
เป็นหยัง
โทรถามเราถึงเงื่อนไหม พอเฮ็ดให้ลูกได้บ่
โอ้โห เพิ่นบอกว่าหกโมงโทรไปบ่ ก็จะหกโมงแล้วเนี่ย
เอาให้เถิงบ่
จะหกโมงแล้ว
ยังไม่หอดเลยเนาะ หกนาที
เป็นหยังหกโมงตรงพอดีบ่เย็น
บอกเลยเพิ่นบอกว่าหกโมงเนาะพ่อ
ไม่
มันตรงเวลานะเอานี่มัน
คนตรงเนาะคนตรงต่อเวลา
เพิ่นบอกหกโมงหรือหกโมงนี่มันก็สิหกโมงแล้ว
มันต้องสิบแปด นี่สิบเจ็ดอยู่
บักฮุงจับอยู่อันหวาน นี่ปูไว้ให้มอด
เอาไว้ให้เพื่อนเนี่ยหัวหนูหัวยังก็ห่อไว้เพื่อน
นี่ดีที่สุดของน้ำแม่แม่ปอดมัน เดี๋ยวดูเดี๋ยว
เฮ้ยยังแขว
นี่ มันอยู่ท่านี้
จะลบกลางว่าต้องที่บ้าน
อ๋อก่อนที่ เอาไป น้ำอุทิศส่วนกุศลให้เด้อบัด
เป็นยังจะลบกลางก็คือ
มัด คิดคลิปอ่านอ่านเลย ทำดูจะเห็น เอาคลิปนี้ก็อิ่มแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วกับข้าวก็ แซ่บ แซ่บคือเก่าเนาะอันเนาะ
ครับแม่นครับแซ่บคือเก่าครับผม รสชาติใส่ได้เลยครับ
มีแต่เมนูแซ่บๆเลยมื้อนี้
มันครับ
เครื่องขัวหนูแน่
เทิงแมว
ทอดปลาทูแน่น้ำพริกกะปิแน่เนาะหลายเมนูมื้อนี้เนาะ
ครับผมครับ
มื้อนี้หลายเมนู
หลายเมนูครับนี่ต้องขอขอบคุณพี่สิงห์มากๆครับที่เฮ็ดสู่กินครับ ฝีมือพี่สิงห์ <laughs> ผัดเผ็ดหนู
ครับผม
<laughs> ฝีมือแซ่บอยู่ครับใช้ได้อยู่
จังซี่มาซิมเบิ่งเด้อสิผัดสู่กิน
อ่า
เข้ามาได้เดี๋ยวสิผัดสู่กิน
ครับผม
แซ่บๆเลยขัวหนูแต่ว่ามีแต่กินแต่ฤดูนี้เท่านั้นละ
ผู้ใดมา แม่นครับ
ฤดูหนาวนี่แหละได้ล่าแต่ฤดูช่วงเขาเกี่ยวข้าวนี่ละ
แม่นครับ
เบิดฤดูก็บ่ได้กินแล้ว
แม่น
ปีหนึงก็มีเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ
ครับ เพื่อสิได้กินแบบนี้ครับ <laughs> เป็นยาก
แม่น
มันโดนได้กินเท่านึงครับ
มันก็แซ่บแหล้วของเฮาโดนๆได้กิน
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้แหละครับ เนาะอันเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับผม
ครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ มื้อนี้ได้กินมันก็อิ่มแล้วครับมื้อนี้ <laughs> กินต่อบ่ไหวแล้วแตงโมก็กินไปแล้ว
ครับ
<laughs> แซ่บอยู่แตงโมก็ได้หวาน
เอาคลิปหน้าเจอกันไหมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายพ้อกันมื้ออื่นเด้อจ้า
เอาล่ะเอาบัดนี้
บ๊ายบาย